usmile เขาออกแปรงสีฟันรุ่นใหม่ วาย สิบ มันเป็นแปรงสีฟันที่มีจอ แล้วก็ตัวแปรงสีฟันตัวนี้เนี่ยเป็นแบบ ไอ พี เอ็กซ์ แปด ชาร์จหนึ่งครั้งใช้งานได้หนึ่งร้อยแปดสิบวัน อันนี้แหละโคตรดี เรามาถึงยุคในการดูแลช่องปากแบบคน ไอ ที กันแล้วนะครับ ถ้าสมมติใครได้ติดตามผมเนี่ยผมเคยรีวิวพวกแปรงสีฟันที่ผมซื้อมาใช้งานจริงๆด้วย แล้วก็ทุกวันนี้ผมยังใช้แปรงสีฟันไฟฟ้าของทาง usmile อยู่นะครับ เคยรีวิวไปปีกว่าเกือบสองปีแล้วแหละเนาะ แต่ว่าพอมานะปีนี้ในปี สองพันยี่สิบสาม ผมไปเจอมา usmile เขาออกแปรงสีฟันรุ่นใหม่ วาย สิบ ตอนแรกผมก็ไม่ได้สนใจอะไรหรอก เพราะว่าแปรงสีฟันไฟฟ้าจริงๆมันไม่มีเสียเลยนะครับ คุณแค่ซื้อหัวตัวใหม่มาเสียบเข้าไปใช้งานเนี้ยก็จบแล้ว แต่สิ่งที่ผมไปสะดุดตาจนแบบทำให้ผมต้องกดสั่งซื้อเลยนะ ก็คือมันเป็นแปรงสีฟันที่มีจอ ผมก็เอามาทำอะไรวะแปรงสีฟันมีจอ เออก็รู้สึกเอ๊ะแล้ว เอ๊ะน้อยเอ้ยมันมีจอด้วยเหรอ เออ มันน่าจะแพงมาก แล้วก็เรียกว่ามันทำอะไรได้บ้างวะ ก็เลยลองไป search ดูนะครับ สรุปราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไม่ได้แพงนะครับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับแปรงสีฟันไฟฟ้าผมว่าเป็น average ราคาทั่วๆไป ทีนี้มันมีข้อดีอะไรบ้างหลังจากที่ผมได้ใช้งานประมาณหนึ่งเดือน จนผมถึงต้องมานั่งอัดคลิปบอกเล่า ผมบอกกันเลยคือแบตแม่งอึดอย่างแรกเลยนะ ไปดูข้างกล่องมาเขาเขียนไว้ว่าชาร์จหนึ่งครั้งใช้งานได้หนึ่งร้อยแปดสิบวัน อันนี้ผมใช้งานมาประมาณเดือนกว่า ยังไม่เคยต้องชาร์จแบตเตอรี่เลยนะครับ แล้วก็อย่างที่สองวิธีการชาร์จไม่ชาร์จง่าย คือ ยู เอส บี Type C จุกอยู่ตรงตูดนะครับ พอชาร์จเสร็จคุณปิดจุกไปนะครับ แล้วก็ตัวแปรงสีฟันตัวนี้เนี่ยเป็นแบบ ไอ พี เอ็กซ์ แปด คุณจะล้างคุณจะยังไงก็แล้วแต่ไม่ต้องกลัวมันพังนะครับสะบัดแค่นี้จบพร้อมใช้งานต่อได้ ซื้อมาใช้ทีเดียวจบเปลี่ยนแค่หัวแปรงนะครับอ๋อแล้วก็เวลาคุณซื้อมาเขาจะมีหัวแปรงทั้งหมดสองหัวด้วยกันก็อันนี้ผมยังไม่ได้แกะใช้อันนี้ผมแกะใช้ไปแล้วนะครับถ้าเสียก็ไปหาซื้อได้ Shopee Lazada มีวางขายอยู่แล้วนะครับซึ่งหลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมผมใช้แปรงสีฟันยี่ห้อ usmile นะครับหนึ่งอย่างเลยก็คือที่ผมใช้งานมาปีกว่าเกือบสองปี ผมให้ความมั่นใจอย่างหนึ่งตรงที่แบรนด์ usmile อ่ะเขาเป็นแบรนด์ระดับทันตกรรมนะครับที่เขาบอกว่ามีใบรับรองของ เอ ดี เอ มาเลยนะครับว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันใช้แล้วจะทำให้สุขภาพปากช่องฟันของคุณดี ผมเชื่อได้ว่าใครหลายๆคนน่าจะเคยเจอปัญหากัน คุณมาถึงปุ๊บคุณบีบยาสีฟัน อันนี้สำหรับคนที่เคยใช้แปรงสีฟันไฟฟ้านะครับคุณบีบปุ๊บ นี่อันนี้ผมบีบเสร็จแล้วนะครับการที่คุณบีบยาสีฟันลงมาอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บอะถ้าคุณเคยใช้แปรงสีฟันไฟฟ้าจริง คุณจะยังไม่เปิดเครื่อง คุณจะเอาเข้าปากไปก่อน พอเอาเข้าปากไปเสร็จปุ๊บคุณถึงจะค่อยกดเปิดเครื่องทำไมนะหรอ เพราะว่าถ้าคุณกดเปิดเครื่องเลยยาสีฟันน่ะแม่งจะกระจายเละไปหมด ผมเคยแบบช่วงใช้ใหม่ๆนี่แบบอ๋อลืมอีกแล้ว ต้องมานั่งเช็ดกระจกใช่ไหมครับ แต่เจ้าตัวนี้น่ะพอคุณกดครั้งแรกมันจะมีงาน delay สามวิอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับซึ่งอันเนี้ยมันจะอยู่ในโหมด smart นะครับ ผมจะกดหนึ่งครั้งปุ๊บมันจะสั่นแล้วครับ สั่นเบาๆ แล้วก็อันนี้เริ่มจริงแล้วครับ นี่พอครบสามวิมันก็คือเป็นการแปรงจริงนะครับ ตรงนี้เนี่ยแหละครับคือ จุดเด่นของเขาเลย มันเป็นจุดเด่นที่ดูเหมือนเรื่องเล็กน้อยนะ แต่ว่าการใช้งานจริงๆอ่ะแม่งมีผลจริง สามวิแรก คุณดูโหมด คุณถูกป่ะ คุณกดปุ๊บ แล้วคุณก็เข้าปากไปนะครับ เออ อันนี้คุณก็สามารถแปรงตามปกติได้แล้วนะครับ อย่างที่สองก็คือวิธีการสั่น ถ้าสมมุติเมื่อกี้ผมลองกดให้ดูนะครับ คุณจะเห็นว่าไอ้การสั่นของหัวแปรงตัวนี้มันจะสั่นไม่เหมือนกันนะครับ ตอนนี้เป็นการสั่นถี่ใช่ไหม เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ นี่เปลี่ยนวิธีการสั่นแล้ว สั่นเป็น step นะครับ มันคือจะเปลี่ยนวิธีการสั่นไปเรื่อยๆ เพราะอะไรครับ ถ้าคุณมาดูหน้าจอตรงนี้เนี่ย ตอนนี้มันจะบอกว่าให้แปรงฟันกรามด้านในใช่ไหมครับ ซี่บนนะครับ แล้วก็มันจะมีตัวจับเวลา ซึ่งเขาจะมีการแปรงที่ต่างรูปแบบกันไป รูปแบบแรกก็จะเป็นการเอาเศษฟันชิ้นใหญ่ออกก่อน แล้วก็เศษชิ้นเล็กออก แล้วก็พวกคราบหินปูนอะไรต่างๆออกไปนะครับ ก็เนี่ยเราแค่จ่อเอาไว้นะครับ อันนี้ผมอธิบายก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวผมค่อยไปสอนวิธีการใช้งานจริงๆเนาะ อ่ะ ต่อมาเขาบอกว่าให้ย้ายฝั่งได้นะครับ ก็สามารถย้ายฝั่งแปรงฝั่งตามเขาบอก เมื่อกี้ฝั่งขวารอบนี้มาฝั่งด้านซ้าย มันก็จะแปรงซ้ำไปซ้ำมาสลับฝั่งไปเรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวจะไปฟันหน้าฟันล่างนะครับ อันนี้คือเป็นวิธีการใช้งาน แถมเขายังมีตัวระบบ Detect ด้วย อันนี้คือเจ๋งมาก ระบบ Detect คืออะไร สมมุติว่าแปรงสีฟันไฟฟ้าเวลาคุณแปรงอ่ะ ผมลืมบอก สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ แปรงสีฟันไฟฟ้าไม่ใช่ว่าเราซื้อมาแล้วอย่างนี้นะครับแปรงอย่างนี้ไม่สะอาดนะ ผมบอกไว้ก่อน วิธีการแปรงที่ถูกต้องอย่างนี้ครับ คุณจ่อตามระบบ พอคุณจ่อระบบเสร็จปุ๊บ คุณย้ายฮะ แล้วคุณก็คาทิ้งไว้จนกว่าจอมันจะออกเสร็จ พอคุณเสร็จปุ๊บ คุณย้ายที่ฮะ อ่า คุณย้ายที่ฮะ จ่อตามนี้นะครับ เป็นการจ่อค้างทิ้งเอาไว้ อันนี้คือเป็นวิธีการแปรงฟันแบบถูกวิธี ซึ่งฟันบนให้แทงลงล่างนี้ครับ เอียงเอียงลงล่างกันหน่อย นะครับ ส่วนฟันล่างให้ทำงี้ อ่า มันก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ อย่างอันเนี้ยเขาจะ detect ได้เลยนะว่าเมื่อกี้ผมแปรงในส่วนของตรงไหนของปาก เออแม่งเจ๋งมากอะงงมากเลยคือ นี่ได้คะแนนการแปรงฟัน ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือผมยังไม่ได้แปรงจริงจังเนาะ เราแค่ลองเทียบให้ดู เขาจะรู้ว่าตอนนี้เราอยู่มุมไหน อยู่มุมซ้าย อยู่มุมขวานะครับ ที่เขารู้เพราะว่ามันมีเซ็นเซอร์ที่สามารถตรวจจับได้นะครับ ปรับสภาพให้เข้ากันกับช่องปากเราแบบอัตโนมัตินะครับ และนอกเหนือจากตรงนี้เนี่ย คุณไปดูหน้าจอตรงนี้ อันนี้เป็นโหมด smart คุณสามารถปรับโหมดได้นะ เป็นการล้างแปรงก็ได้ สมมติการล้างแปรงเนี้ยคุณอยากจะล้างให้มันสะอาด คุณเข้าไปโหมด clean เลยนะครับ หรือจะเป็น โหมดขาว โหมด white นะครับ นี่สามารถปรับได้นะครับ โหมด white อยากให้ฟันขาวอะไรต่างๆเนี่ยทำได้หมด หรือถ้าช่วงนั้นปากคุณมีแผลอยู่ในปาก คุณสามารถปรับโหมด soft ได้ เออใช้งานได้ค่อนข้างสะดวกมากๆ แล้วก็อีกหนึ่งอย่าง มันมีฟังก์ชันตรวจจับว่าคุณน่ะกดแปรงสีฟันแรงเกินไปหรือเปล่านะ ถ้ากดแปรงเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้ปากคุณเจ็บได้ใช่ไหมครับ คุณดูที่จอนะ สมมุติว่าผมกดแปรงตัวนี้ให้มันแรง อึ๊บ เห็นนะจอมันจะบอกแล้วว่าคุณกดแรงเกินไปนะครับพอผมปล่อยปุ๊บหรือบางครั้งเนี่ยจอเรามองไม่เห็นดูด้านหลังครับมันจะมีขีดอยู่สองขีดนะครับสมมุติผมแปรงแรงเกินไปปุ๊บไฟสีแดงจะติดแล้วแต่ถ้าผมปล่อยไฟก็จะดับอันนี้แหละโคตรดีเดี๋ยวผมจะมาลองแปรงให้ดูกันนะครับไป ก็ตอนนี้นะครับผมบีบตัวยาสีฟันเอาไว้เรียบร้อยแล้วผมก็จะเริ่มทำการแปรงนะครับก็อันนี้เป็นการแปรงที่ผมใช้ทุกวันลองดูกันด้วยว่ามันจะได้คะแนนกี่เปอร์เซ็นต์ผมอาจจะไม่ได้พูดนะก็ดูเลยแล้วกันนะครับกดปุ๊บ อ่าอันนี้ก็เป็นฟันที่ผมแปรงเสร็จมาเรียบร้อยแล้วนะฮะเราจะเห็นหน้านี่พวกร่องฟันตรงเนี้ยเศษอาหารจะชอบติดนะครับมันก็ออกหมดเรียบร้อยค่อนข้างสะอาด คนดูอ่ะผมเชื่อได้ว่าหลายๆคนจะคิดว่าเฮ้ยพี่แปรงอย่างนี้มันจะสะอาดจริงหรอมันสู้ที่เราแบบชัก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 อย่างนี้ได้ไหมนะครับจากที่ผมได้ใช้ตัวแปรงสีฟันไฟฟ้ามาปีกว่าผมกล้าพูดจริงๆว่าเฮ้ยไอการแปรงแบบเนี้ยมันรู้สึกสะอาดมากกว่านะพวกมันเคลียร์พวกเศษฟันที่มันอยู่ในซอกเศษอาหารอะไรต่างๆเนี่ยที่อยู่ในซอกได้ดีมากกว่าครับ ก็ประมาณนี้จากที่ผมขอมาบอกเล่าการใช้งานแปรงสีฟัน usmile วาย สิบ แล้วกันใครที่แบบว่าอยากจะหาซื้อเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้นะครับตัวหัวแปรงเนี่ยบอกกันเลยว่ามันค่อนข้างนุ่มนะครับแล้วก็ด้านหลังตรงนี้มันเป็นเหมือนยางซิลิโคนนะครับทำให้เวลาแบบเผลอไปโดนในช่องปากและแบบบางครั้งมันเกิดสั่นโดนเงี้ยเราจะไม่รู้สึกเจ็บนะครับใช้งานได้ค่อนข้างดีมากอันนี้ใช้งานมาประมาณเดือนกว่าๆแล้วก็เรียกว่า work มากๆนะครับก็ลองไปหาดูแล้วกันใครที่ยังไม่เคยใช้แปรงสีฟันไฟฟ้าน่าจะถูกใจแต่ถ้าสมมุติใครที่เพิ่งซื้อมาใหม่เนี่ยลองปรับตัวใจเย็นๆก่อนนะครับเพราะว่าช่วงแรกๆมันจะรู้สึกว่ามันสะอาดจริงหรอแต่ถ้าสมมุติเราจับ trick จับเทคนิคให้ถูกต้องนะครับรับรองว่าสะอาดกว่าเดิมแน่นอนสำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าสวัสดีครับ